ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน บริเวณประเทศไทยตอนบนต้องระวังพายุฤดูร้อน โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม เพราะฉะนั้นจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมมีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานจังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง เตือนว่าควรหลีกเลี่ยง การอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เพื่อความปลอดภัยนะคะ